เนาะ ข้าวในใบบัว อ่านชิมแล้วบอก เจ้าไม่
打过去不行，
打过去可以，
打过去是。
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอันอันปิดเทอมป๊าป๊าเลยบอกว่าให้อันบินมาเล่นเซินเจิ้นค่ะ อันอันก็ดีใจมาก รีบบินมาเลย วันนี้น้องอันอันก็เดินทางคนเดียวค่ะ แต่โชคดีที่ทริปนี้มีเด็กอีก3คนค่ะ น้องผู้ชายที่เดินนำหน้าอันก็มาด้วยกันค่ะ เก่งกันมากๆเลยค่ะ ตัวแค่นี้เอง
มาปังนี่ จง不中？说你好了没有？叫人了没有？
ก็จะมีพนักงานเดินส่งเด็กจนถึงผู้ปกครองเลยนะคะ เด็กก็พากันเดินออกมาหาพ่อแม่นะคะ พนักงานเดินไม่ทันค่ะ เดินมาถึงเขาก็จะเช็คชื่อของผู้ปกครองแล้วก็ชื่อของเด็กนะคะ ถ้าไม่มีอะไรก็เรียบร้อยค่ะ อันอันออกเดินทางตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะคะ มาถึงก็8:30ค่ะ ยังไม่มีใครได้กินข้าวเช้าเลยสนามบินจากบ้านนะคะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวพาน้องอันอันไปกินอาหารเช้ากันนะคะ
เอาอันนี้เหรอ
อันนี้อันนึง
อันนี้เรียกว่าอะไร
草优酸，反正是草莓牛奶。
อ๋อสามีเนี่ยนะ แล้วอยากกินอะไรอีก กินซาลาเปาไหม
那好，
放在里面去。
那个流沙包
流沙包要几个？
一个。
一个。
流沙包，流沙包没有哦。
要一个香肠。
那个糯米鸡还有
他要这个，这个是什么？
还有哪个？糯米鸡。
要这个。
还有哪个啊？
好，
还有一个这个，
好。
吃完吗？
吃完。
还有吗？
够了，够了。
够了。那个是酸奶是不是？
哎，哎，对对对，
对，按照跟他
อาหารเช้านะคะ
อัน
อาหารเช้า <laughs> เจ้าฟั่น
มาคะ
อันนี้
ข้างนอกคือสาหร่าย
ข้างในคือหมู
ข้างในคือหมู
โอเค กินเลยค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะ เป็นน้ำแอปเปิ้ล
ใส่น้ำเอป
เราก็สั่งไส้กรอกนะคะ อันจะกินไส้กรอก แล้วก็แนนก็จะกินอันนี้นะคะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร นี่ นะคะ ข้าวในใบบัว ข้างในมันเป็นไง ทำไมมีแต่ข้าว ก็เป็นข้าวเหนียวนะคะ เฮ้ย เหมือนด้านในมีหมูทุกคน เป็นเนื้อไก่นะคะ ด้านใน ข้าวหมก หมกใบตอง แล้วมีแครอท ข้าวเหนียวนะคะ เป็นข้าวเหนียว มีเห็ดหอมด้วย นี่อะไร นี่ไก่ เนื้อไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลย รสชาติเหมือนไก่ตุ๋นนะคะ
อ๋อหนูรู้แล้วว่านี่คือ紫菜卷，
อะไรนะ
紫菜卷。
อันนี้คือจื่อช่ายเจียนนะคะ เจียนก็คือม้วนใช่ไหม
ใช่
จื่อช่าย จื่อช่ายก็คือสาหร่ายใช่ไหม
ใช่
จื่อช่ายม้วน อันนี้นะคะที่แนนกินอันนี้
เริ่มมีจี
อ๋อ เหลาขว้างเหรอ
อืม
อันนี้เรียกว่าเหลาขว้างรั่วหมี่จีนะคะ รั่วหมี่จี รั่วหมี่ก็คือข้าวเหนียวใช่ไหม จีก็คือไก่ กินสองมือเลยนะคะตอนนี้
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะพาน้องอันอันไปเดินเล่นสวนสาธารณะนะคะ ที่ประเทศจีนนะคะ อันนี้ก็บ้านแนนนะคะ ทางนี้ก็สวนสาธารณะ นี่ทุกคน ใกล้ๆบ้านแนนมีร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไทยด้วย จานละประมาณ100กว่าบาทเกือบประมาณ200ประมาณนั้น แนนเคยมากินครั้งหนึ่งนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ แล้วก็อาหารเหนือ ข้าวซอย เพื่อนแนนบอกว่าข้าวซอยอร่อย แต่ว่าก๋วยเตี๋ยว ไม่ค่อยเหมือนบ้านเราเท่าไหร่ เย็นตาโฟก็ไม่ได้เลย แต่ว่าข้าวซอยอร่อยค่ะ มีร้านนวดนะคะ นวดเท้า เป็นร้านเนื้อย่าง แต่เราไม่กินเนื้อ นี่เป็นร้านพวกเมล็ด แฝดนะคะ นี่มีร้านมันเผาด้วยนะคะ มันญี่ปุ่น แล้วก็ อะไรอ้อยนะ อ้อย 一瓶多少？10块钱哈，我要一瓶。แวะซื้อน้ำอ้อยนะคะ 10块钱ก็50 บาท ฮะ นี่มีมันญี่ปุ่นด้วย
แม่
หืม
ไม่มีของเหลวกินหรือเปล่า
โอ้ อ่านชิมแล้วบอกรสชาติเป็นไงคะ
อร่อย
หวานไหม เถียนปะเถียน
หวานดี
<laughs> เถียนปะเถียน
甜，
<laughs>
西瓜一样甜。
เออโอ้ยมีขนมโบราณด้วยค่ะทุกคน มีขนมโบราณด้วยนี่怎么卖？怎么卖这个？这个叫什么？
这是藕粉做的，
藕粉。哪个好吃？
都差不多，都是脆的。
<laughs> 这个怎么卖？
蛋卷，25，价格都一样的。
啊，想吃什么？选，想吃什么？选一个，这个吗？
我拿点试一下，行吧？好吃再买。
好，可以。好，谢谢。
谢谢。
喜欢吗？我想试一下这个。
这玉米。
嗯。
挺好吃的。
嗯，很好吃是吗？
你吃到没有？刚吃到。
吃过没有？ <laughs> 我没有吃过这个。
想吃的这个味道。
是吧？
嗯，อันเนี้ย ป๊อปคอร์น但是不太甜，但是好吃นะ喜欢吗？喜欢哪个？
两个都喜欢。
<laughs> 那要这个一点好不好？那个要这个一点。
我拿你看看啊。
可以。多少钱？เป็นขนมโบราณนะคะ ข้าวพอง
25。
25哈。25。
25。
What? 25 25
25。
25หยวนก็125บาท ก็จะถึงสวนสาธารณะกันแล้วนะคะ ด้านหน้านี่ก็ถึงแล้ว ตรงนี้ก็จะมีที่ตัดผมราคาถูกด้วยนะทุกคน นี่ แค่10หยวนเองนะคะ อันนี้คือสวนสาธารณะเหวินชิงกงหยวนนะคะ ก็จะเป็นสวนสาธารณะที่ใกล้บ้านแล้วก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ แถวบ้านก็มีหลาย หลายสวนสาธารณะค่ะ ที่นี่ก็ คนสูงอายุแล้วก็พวกเด็กๆก็ชอบมาเดินเล่นแล้วก็คนเยอะมากค่ะที่นี่ มีที่ให้วิ่งแล้วก็มีที่ออกกำลังกายแล้วก็มี ที่ให้เด็กเล่นค่ะ ปกติแนนมาที่นี่ก็จะมีเป็ดอยู่ 2-3 ตัวนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่เห็นเลย
ไม่รู้อยู่ไม่อยู่
คนสูงอายุก็จะมาเล่นไพ่กันนะคะ ถ้ามีบางช่วงบางตอนเขาจะมาเต้นลีลาศกันด้วยนะคะ เช้าๆอะไรเงี้ย คุณผู้หญิงเขาเริ่มแล้วนะคะ หิวแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นป๊อปคอร์นนะคะ ป๊อปคอร์น อย่าขยี้ตาสิลูก ทุกคนเคยเห็นไหมที่แบบว่ามันจะมีคลิปคนจีนที่เขาจะเอา อะไรไม่รู้ใส่ไปในเครื่องแล้วเขาก็จะอัดอ่ะ แล้วมันก็จะดังตุ้ม แล้วมันก็จะเป็นข้าวพองออกมา มันจะมีข้าวพองแล้วก็ป๊อปคอร์นค่ะที่เขาทำอย่างเงี้ย กรอบมาก แต่ว่าเขาจะไม่ได้ใส่รสชาติอะไรนะคะทุกคน บ้านเราก็มีเนาะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรบ้านเราอ่ะ ก็จะเป็นแป้งแล้วก็ มีงาดำแบบนี้นะคะ 2ถุงก็ 25 หยวน โอ้โห เป็นอินฟู <laughs> นักรีวิวเหรอ
ใหญ่เกินไป
ใหญ่เกินไปเหรอ แบ่งครึ่งกับมาม่าเลย
โอ้
น้ำอ้อยคือหวานมาก ชีส เพิ่งลงจากเครื่องบิน 8 โมงก็คือมากินกันเลยนะคะ ไม่ได้หยุดเลยค่ะวันนี้ มาถึงงานก็อยากเที่ยวเลยใช่ไหม <laughs> ที่ประเทศจีนก็มีลิงด้วยนะคะ ที่ประเทศจีน ลิงจักจักนะคะ ลิงจักจักรักจริงๆนะคะ <laughs> ระวังตกนะลิงอ่ะ
โอเค โอ้ย
อันนี้เขาเรียกว่าทีเจี้ยนจือนะคะ เตะเหมือนตะกร้อเลยค่ะ เป็นลูกกลมๆแล้วก็มีขนนกข้างบนค่ะ
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
โอ้ย
เดี๋ยวมาค่ะนี่ชะ
打过去不行，
คุณลุงเขาเล่นหมากรุกกันนะคะ แนนไม่เคยเล่นเลยค่ะแบบเนี้ย แค่ดูก็สนุกมากเลยค่ะ จริงจังกันมาก
เย็นแล้วนะคะ ประมาณเวลาประมาณ6 โมงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็น เวลา6 โมงเย็นนะคะ อุณหภูมิ 12 องศา อากาศจริงๆมันก็ไม่หนาวมากนะคะ แต่ว่าลมแรงมาก ลมเย็นมาก หนาวแล้วนะคะตอนนี้ แนนก็กำลังจะไปซื้อกับข้าวนะคะ มาทำกับข้าว คุณสามี พ่อหมีบอกว่า request ว่าอยากกิน ซุกี้ ชาบูซุกี้ เอาหมูเยอะๆ แล้วก็คุณลูกสาว request อยากกินสปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวแนนจะเดินไปซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบ้านกันว่า จะมีอะไรซื้อมาทำกับข้าวให้ ลูกและ พ่อหมีกินบ้างค่ะ
วันนี้แนนก็มาซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านนะคะ แนนจะมาซื้อเส้นสปาเกตตี้นะคะ เราก็จะมาดูผักที่จะเอาไปทำกับข้าวด้วยค่ะ ที่นี่ก็จะมีผลไม้เยอะมาก แล้วก็เกรดดีมากเลยค่ะ เดินมาเจอลูกซานจาค่ะ จุดกำเนิดของถังหูลู่ เป็นผลไม้ป่านะคะ รสชาติจะเปรี้ยวๆค่ะ ตอนนี้เขาก็นิยมใช้ผลไม้อย่างอื่นแทนแล้วค่ะ มีน้ำมะพร้าวสำเร็จรูปค่ะ ลูกละ 50 บาทแน่ แล้วก็เจอกระเทียมเขียวหรือกระเทียมหยกค่ะ อร่อยมากค่ะกระเทียมอันนี้ เจอปลาสไลด์น่าเอาไปกินแจ่วฮอนมากเลยค่ะ แล้วก็หอยนางรมสดๆ แค่ 50 บาทเองนะคะถุงนี้ ถ้าคนที่ยำเป็นก็น่าจะอร่อยเลยค่ะ ได้หมู3ชั้นไปทำสุกี้แล้วค่ะ
那番茄少不上，我帮你吃一下，少不上。
请添加成功，成功，添加成，请出示拿好您的小票。
ทางเดินกลับบ้านก็จะมีร้านค้าเยอะมากๆเลยค่ะ ร้านนี้เป็นร้านชานะคะ ชาสมุนไพรค่ะ แก้วละ 20 หยวนก็ 100 บาทค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านเนื้อนะคะ คนจีนก็ชอบกินเนื้อมากเลยค่ะ แนนอยู่แถวนี้ยังกินอาหารไม่ครบทุกร้านเลยค่ะ เพราะว่าเซินเจิ้นร้านอาหารเยอะมาก ถือว่าสะดวกสบายมากเลยค่ะอยู่เซินเจิ้น ร้านนี้ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆนะคะ ไว้ซื้อผัก แต่แนนก็จะชอบซื้อร้านถัดไปค่ะ เพราะว่าผักถูกมาก ที่นี่แต่ละที่ซูเปอร์มาร์เก็ตราคาไม่เหมือนกันเลยค่ะ บางร้านก็ถูกมากค่ะ บางร้านก็แพงมากค่ะ เอาหอมแดงไปผัดแทนหอมหัวใหญ่ขาวนะคะ เพราะว่าประเทศจีนหายากมากค่ะ
15块4。
ได้ผักครบแล้วกลับบ้านไปทำกับข้าวกันค่ะ
是吧？嗯，要得，那个那明天就可以。
แนนก็เริ่มจากต้มเส้นสปาเกตตี้ก่อนเลยนะคะ มาทำสปาเกตตี้ให้ลูก รอก่อนนะคะ สีหายไหม สีหาย จะช่วยออกมาทำสปาเกตตี้ไหม ช่วยไหม
ใส่ใส่
ช่วยนิดหน่อย ช่วยทำอะไรดี โอ้เดี๋ยว ช่วยทำอะไรดีคะ
ไม่รู้ว่า
อ่ะ แกะผักใส่กระมังค่ะ แกะใส่ไป ได้ไฟมา ไอห้องครัวสว่าง มะเขือเทศแพงมากนะคะ ลูกนี้25 บาท แต่ลูกใหญ่มากค่ะ สวยมาก สวยด้วย น่ากัดมากเลย น้องอันไม่ชอบกินมะเขือเทศนะคะ เราก็จะหั่นให้มันเล็กๆหน่อย
好了，OK 了。
โอเค เก่งมากเลยค่ะ ช่วยไปแกะผัก วันนี้เนี่ยจะทำซุกี้แนนก็จะเอาหมูไปหมักก่อนนะคะ ใส่ซอสซีอิ๊วขาวค่ะ พ่อหมีก็ชอบหาอะไรมาให้แนนกินนะคะ สงสัยกลัวแนนผอมค่ะ <laughs> เราก็ใส่หอยนางรมนิดนึงค่ะ ขยำให้ซอสเข้ากับหมูดีแล้ว เราค่อยใส่ไข่นะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ค่ะ อาทิตย์หน้าแนนจะย้ายไปอยู่สวนตูแล้วค่ะ ช่วงนี้แนนก็จะยุ่งๆกับการเก็บบ้านค่ะ อาจจะลงคลิปช้านิดนึง ขอโทษคนรอดูด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รอดูนะคะ เส้นสปาเกตตี้ของน้องอันอันก็สุกแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แนนจะเริ่มผัดสปาเกตตี้ให้น้องอันก่อนค่ะ ใส่หัวหอมกับมะเขือเทศลงไปผัดก่อนนะคะ ใส่น้ำนิดนึงให้หัวหอมกับมะเขือเทศนิ่มนะคะ ผักของเราสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูค่ะ แล้วก็ปรุงด้วยรสดี แล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ
ปิดหมดเลย
ระวังนะลูกระวังนะ
ซอสสปาเกตตี้ของเราเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ตักราดได้เลยนะคะ ทำสปาเกตตี้เสร็จแล้วแนนก็จะต้มสุกี้ต่อเลยนะคะ ตั้งน้ำซุปแล้วก็ใส่ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ใส่ผักค่ะ ได้หมดเลยนะคะ ผักที่เราชอบได้หมดเลยค่ะ รอให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่หมูหมักที่เราหมักลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้สักพักค่ะ หมูของเราสุกแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ แล้วก็ใส่แครอทสไลด์ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นตามไปค่ะ แล้วก็ราดด้วยไข่อีกทีค่ะ แนนชอบกินไข่มากเลยนะคะ ก็เลยจะใส่เยอะหน่อยค่ะ ใส่ซอสสุกี้ลงไปค่ะ เพิ่มให้รสชาติจัดจ้านค่ะ ซอสสุกี้แนนก็จะหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ หมูเยอะๆเลย ตาม request ค่ะ แล้วก็เอาไปจัดเสิร์ฟให้น้องอันอันนะคะ น้องอันอันกินเยอะมากเลยค่ะ กินเกือบหมดเหลือนิดเดียวเองค่ะ สุกี้ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ หมูจุกๆตามคำขอเลยค่ะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่อร่อยมากๆ คิดอะไรไม่ออกก็สุกี้เลยค่ะ ง่ายที่สุดเลย แล้วก็พ่อหมีก็ชอบด้วยค่ะเมนูนี้ แนนขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ วันนี้พ่อหมีกับน้องอันก็กินเยอะมากๆเลยค่ะ